สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่งแฟนตาซีสำหรับประเด็นพูดคุยจากเรื่อง Beyblade X ในวันนี้นะครับผมจะเอาเรื่องราวของตัวละครตัวหนึ่งมานะคือตัวละครที่มีชื่อว่าทาคาโนะซึบาสะครับซึ่งทาคาโนะซึบาสะนะครับผมเรียกว่าเป็นคนที่ทำให้เบิร์ดนั้นเริ่มเล่นเบย์เบลดครับผมพูดคำนี้ได้แบบเป๊ะๆนะครับเพราะว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆเลยคือในภาคหนึ่งนะครับเราจะรู้ว่าเบิร์ดเนี่ยนะเขามาที่ X City เพื่อทำความฝันของเขาในฐานะมือโปรให้สำเร็จเสร็จสิ้นนั่นเองครับแต่ทีนี้เนี่ยระหว่างที่เล่นไปนะครับผมเราก็จะได้เห็นว่าเบิร์ดเนี่ยเขาต่อสู้แล้วก็ไม่เคยชนะเลยเนาะอะไรเงี้ยนะครับโดยที่พอย้อนไปแล้วภาคหนึ่งผมก็ไม่ได้เอะใจเลยครับว่าเบิร์ดเนี่ยทำไมเขาถึงมาเริ่มเล่นเบย์เบลดเนาะอะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วพอมาในภาค2นะครับก็จะมีการเฉลยโดยการพูดถึงเรื่องราวสไตล์ flashback นะครับที่ว่าเล่าซิว่าเฮ้ยเบิร์ดเนี่ยนะทำไมเขาถึงมาเริ่มเล่นเบย์เบลดใครเป็นแรงบันดาลใจและขณะที่ว่าเขาแพ้มาถึงขั้นนี้แล้วทำไมถึงยังที่จะต่อสู้ต่อไปได้อะไรเงี้ยนะครับซึ่งไอการเล่าเรื่องราวตรงนี้นะครับอยู่แค่อนิเมะ2ตอนก็คือตอน65แล้วก็ตอน66นะครับผมใครที่ยังไม่อยากรู้เรื่องราวมากมายนะครับแล้วก็อยากจะดูอนิเมะก่อนก็ไปดูช่องการ์ตูนคลับก่อนก็ได้ครับผมใส่คลิปนี้ไว้ในดูภายหลังแล้วพอดู2ตอนนั้นเสร็จแล้วก็มาคุยเนื้อเรื่องกันในตอนนี้นะครับแล้วก็จะมีประเด็นตรงไหนเพิ่มเติมกันก็จัดกันเข้ามาได้อีกทีหนึ่งครับถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวผมพาไปลุยเลยดีกว่าว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นระหว่าง2ตอนนี้นะครับผมมีอะไรน่าสนใจให้เราหยิบยกมาพูดคุยมาขยายนู่นนี่กันได้บ้างซึ่งก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องเปิดมาประเด็นของตอน65ที่ว่าทำไมเบิร์ดอยู่ๆถึงมาเล่าให้ฟังเนาะซึ่งคนที่ฟังเนี่ยก็ไม่ใช่เพื่อนสนิทไม่ใช่เพื่อนในทีมอย่างมัลติแล้วก็ไม่ใช่เอ็กคุสึนะครับคือ2คนนั้นเนี่ยก็จะมีภารกิจหน้าที่สไตล์ของตัวเองไปจะไม่ได้มาคุยกับเบิร์ดณเวลานั้นแต่คนที่มาฟังดันเป็นตัวละครใหม่ที่มีชื่อว่าชิโรโบชิเทงกะครับผมแล้วก็จะมีคุณเมเดนเข้ามาฟังเรื่องราวตรงนี้ด้วยคือซ้อมกันไปซ้อมกันมาเบื่อแล้วนะครับแล้วก็มีการมาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องอดีตหน่อยซิว่าทำไมเจ้าหนูหัวขนนกนะครับซึ่งเทงกะเขาเรียกเบิร์ดแบบนี้จริงๆนะ คือทำไมเจ้าหนูหัวขนนกเนี่ยถึงได้แบบมาเริ่มเล่นเบเบลดแล้วก็ทำไมถึงฝีมือแย่ขนาดนี้ต่อสู้ก็ไม่เคยชนะในฐานะมือโปรเลยแล้วทำไมถึงยังแบบว่ากล้าแข่งต่อไปได้อะไรเงี้ยนะครับเบิร์ดเขาก็จะเล่าถึงจุดเริ่มต้นที่ว่าเขามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรซึ่งผมชอบชื่อตอน65นะครับตอน65เนี่ยมันชื่อตอนว่าปีกแห่งการเริ่มต้นครับผมซึ่งคำว่าปีกเนี่ยมันแน่นอนครับผมมันทำให้เรานึกถึงสัตว์แบบว่าพวกแมลงพวกนกอะไรพวกนี้ได้ใช่ไหมโดยที่ว่าเบิร์ดเนี่ยมันก็แปลว่านกอยู่แล้วนะครับแล้วผมก็สังเกตว่าตัวละครใดก็ตามที่มีความเกี่ยวข้องกับเบิร์ดมักจะมีนกอยู่ในชื่อนะครับคืออย่างของน้องฮินะที่เป็นแฟนคลับเบอร์หนึ่งของเบิร์ดอย่างเงี้ยชื่อฮินะก็แปลว่าลูกนกใช่ไหมซึ่งอย่างซึวาสะนะครับที่เป็นตัวเริ่มต้นจุดประกายให้เบิร์ดนั้นอยากเล่นเบเบลดในฐานะมือโปรเนี่ยนะครับก็ชื่อซึบาสะที่แปลว่าปีกนะครับผมซึ่งก็คงไม่พ้นปีกนกอยู่แล้วนะโดยที่ว่าการที่เล่าเรื่องราวตรงนี้นะครับก็จะได้เห็นว่าทาคาโนะซึบาสะเขาเป็นเด็กคนหนึ่งที่ย้ายมาเรียนโรงเรียนเดียวกับเบิร์ดซึ่งบ้านเกิดของเบิร์ดนะครับผมเป็นบ้านนอกแห่งหนึ่งในญี่ปุ่นกันแล้วกันซึ่งผมบอกได้เลยนะว่าถ้าผมเห็นเขาครั้งแรกนะครับไม่คิดเลยนะว่าเขาเป็นเด็กผู้ชายนะคือดูภายนอกดูมีความเป็นเด็กผู้หญิงอยู่เหมือนกันนะครับติ๋มๆเนิร์ดๆอะไรเงี้ยแต่ว่าคุยไปคุยมาอ๋อเป็นเด็กผู้ชายแล้วก็ ตัวของเขาเองนะครับด้วยการที่ว่าพ่อเนี่ยมาทำงานในละแวกนี้นะครับก็เลยย้ายตามพ่อมาซึ่งตัวของซึบาสะดั้งเดิมแล้วเนี่ยก็เป็นเด็กที่น่าเห็นใจคนหนึ่งนะครับที่ว่ามีการย้ายโรงเรียนไปนู่นไปนี่ตลอดเวลาเลยบางทีคบกับเพื่อนก็จะค่อนข้างระยะสั้นแล้วมันก็ทำให้บุคลิกของเขาเนี่ยไม่ค่อยกล้าเข้าหาใครซะด้วยนะครับอย่างตอนที่เจอกับเบิร์ดแรกๆเนี่ยก็จะเงียบๆนิ่งๆแต่ว่าพอเบิร์ดเข้ามาชวนคุยปุ๊บก็พอได้รู้จักได้พูดคุยกันบ้างแล้วนะครับแล้วทีนี้ซึบาสะเนี่ยเขาจะชื่นชมเบิร์ดเรื่องนึงนะครับว่าอันเนี้ยเทนกะเขายังไม่อยากเชื่อเลยนะว่าเบิร์ดเนี่ยเป็นเด็กเรียนดีมากๆและเป็นเด็กที่เก่งกีฬาโคตรๆครับผมคืออันเนี้ยซึบาสะเขาชื่นชมด้วยความที่ว่ารู้จักเบิร์ดณเวลานั้นแต่เทนกะที่เขาฟังเรื่องราวตรงนี้นะครับบอกกับเบิร์ดเลยว่าแต่งเรื่องเก่งนะแหมฝีมือเบเบอย่างนี้แล้วเป็นเลิศด้านกีฬาเป็นเลิศด้านการเรียนอย่างนี้เหรอซึ่งจริงครับผมคุณเมเดนยืนยันว่านอกจากเรื่องเบเบแล้วคุณเบิร์ดเก่งแทบทุกเรื่องเลยค่ะซึ่งอย่างนั้นจริงๆนะครับเบิร์ดเนี่ยคือแบบกีฬาเป็นเลิศนะครับแล้วก็เรื่องผลการเรียนคือสุดยอดและกีฬาที่เขาแสดงให้เราเห็นเป็นหลักเนี่ยก็คือกีฬาฟุตบอลแล้วทีนี้นะครับซึบาสะเองที่เฮ้ยเห็นว่าเบิร์ดค่อนข้างเข้าหาเขาเยอะแล้วก็พยายามที่จะสนิทกันด้วยเขาก็เลยจะมี feel แบบว่าไปดูเบิร์ดแข่งบอลบ้างอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็เบิร์ดจะมีการมาจุดประกายให้กับซึบาสะด้วยการเห็นซึบาสะนิ่งๆก็เลยถามว่าซึบาสะชอบอะไรอยากทำอะไรนู่นนี่นะครับจนมี feel ที่ว่าเฮ้ยพอสนิทกันมากขึ้นแล้วเนี่ยก็ไปหาซึบาสะที่ห้องพอไปหาซึบาสะที่ห้องปุ๊บนะครับก็จะได้เห็นว่าเอ๊ะมันดูมีแบบพวกเครื่องเขียนต่างๆนานาอยากเป็นอะไรที่เกี่ยวกับนักเขียนหรือเปล่าอย่างนี้นะเบิร์ดก็สงสัยแต่ทีนี้ดันหันไปเห็นอีกมุมหนึ่งครับผมว่ามีเบเบลดด้วยซึ่งตอนนั้นนะครับเบิร์ดยังเล่นเบเบลดไม่เป็นเลยนะครับแค่รู้ว่าเบเบลดมันมีอยู่และทีนี้เนี่ยเราจะสังเกตได้ว่าตอนซึบาสะเขามีการพูดถึงเบเบลดกับเบิร์ดนะครับเขาเนี่ยไม่ได้มีแบบแสดงถึง passion อะไรมากมายใช่ไหมก็จะบอกว่าฉันก็เล่นเบเบลดนะแบบนี้แบบนี้แล้วก็มีเบเบลดอันนึงอยากจะให้เบิร์ดเอาไว้แล้วก็ถ้าเป็นไปได้เราอยากจะมาเล่นเบเบลดกับเบิร์ดนะก็อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นการสานสัมพันธ์ได้ครับคือด้วยการที่ว่าเขาเองนะครับผมจะไม่ได้เล่นเบเบลดด้วยความชอบแต่ว่ามันจะมีเบื้องหลังของซึบาสะที่ว่าเขาเนี่ยมีพ่อมีแม่ที่ฝากความหวังให้เขาไปเป็นมือโปรและทีนี้ไอ้ความที่ไม่สนุกตรงนี้นะครับมันจะสื่อทางอ้อมไปยังตัวของเบิร์ดได้นะครับในความหมายก็คือว่าเบิร์ดเองเนี่ยฟังที่ซึบาสะว่าแนะนำอยากจะเล่นเบเบลดด้วยกันอะไรเงี้ยเขาก็ดูไม่ได้สนใจเลยแล้วไอ้การที่ไม่ได้สนใจตรงนี้แล้วตัวเบิร์ดเองเขาก็ตอนแรกก็คือจะไม่รับกระทั่งเบเบลดที่ซึบาสะเขาอุตส่าห์จะมอบให้เป็นของขวัญใช่ไหมและทีนี้พอซึบาสะเขาแบบแอบมีลูกตื้อนิดนึงนะครับเบิร์ดรับไว้เถอะนะเป็นสัญลักษณ์มิตรภาพของเราอะไรเงี้ยแล้วเบิร์ดเองก็ตรงดีนะครับบอกว่าฉันได้รับมาแล้วฉันก็ไม่สัญญานะว่าฉันจะเล่นเบเบลดอะไรเงี้ย แล้วทีนี้ซึบาสะเองก็คงดีใจนะครับที่ได้มอบสัญลักษณ์แห่งมิตรภาพนี้ให้กับเบิร์ดไปแล้วทีนี้เราก็จะได้เห็นว่าคุณแม่เนี่ยเข้ามามีบทบาทมากขึ้นกับชีวิตของซึบาสะด้วยการที่ว่าเพื่อนๆในห้องเพื่อนๆที่โรงเรียนรู้ว่าเขาเล่นเบเบลดเป็นแล้วมันประจวบเหมาะพอดีที่ว่าโรงเรียนเนี่ยมีการนำเข้าสนามเบเบลดของ B4 เข้ามาเนาะคือด้วยความที่ว่า B4 นะครับผมเหมือนเป็นองค์กรจัดการแข่งขันเบเบลดที่อยู่ในเมืองหลวงใช่ไหมแล้วทีนี้พอมาเป็นลักษณะของบ้านนอกเขาก็อาจจะมีการแบบว่านำเข้าพวกแบบ stadium มาให้พวกนักแข่งเบเบลดมือใหม่ได้เล่นกันเผื่อใครสนใจจะได้เข้ามาที่ X City โดยที่ว่าตอนนี้นะครับโรงเรียนก็มีการแข่งขันเบเบลดเล็กๆน้อยๆครับผมแล้วซึบาสะเองเนี่ยด้วยการที่ว่าเขาเล่นเบเบลดเป็น เพื่อนๆก็เลยจะมาขอให้สอนให้หน่อยและเราก็จะได้รู้ว่าซึบาสะนั้นเก่งมากๆครับแต่ทีนี้ไอ้ความเก่งตรงนี้ความสนุกของซึบาสะตรงเนี้ยมันดันไปสะกิดต่อมคุณแม่นิดนึงครับผมคุณแม่เนี่ยจะมาบอกกับซึบาสะว่าถ้าหนูจะเป็นมือโปรนะลูกนะหนูมาเล่นกับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่แบบเนี้ยมันเสียเวลานะลูกก็คือว่าคุณแม่เนี่ยก็จะออกแนวว่าให้ลูกของตัวเองไปเรียนกับมือโปรนะครับผมตอนนั้นสังเกตได้ว่ารูปแบบการเรียนก็คือไม่ได้เป็นการฝึกซ้อมแต่จะเป็นในลักษณะของการเรียนออนไลน์ครับผมดูแล้วก็น่าจะเป็นการสอนทฤษฎีเป็นหลักนะแล้วทีนี้นะครับพอซึบาสะเขาไม่ค่อยมีความสุขตรงนี้แต่ก็ทำตามที่พ่อที่แม่นั้นมีการคาดหวังตัวนี้ไว้เขาก็ทำของเขาไปเรื่อยๆนะครับจนทีนี้มันมีตัวละครตัวหนึ่งที่เป็นตัวประกอบกันละกันนะครับแต่ว่าก็ค่อนข้างมีอิทธิพลอันหนึ่งที่กระตุ้นให้ซึบาสะนั้นเขาได้แสดงฝีมือจนได้ครับตัวละครที่มีชื่อว่าคุเรคุเรโอะครับผมซึ่งคุเรคุเรโอะนะครับเขามาที่โรงเรียนนี้นะครับเป็นเพราะว่าได้ยินว่ามีเบลเดอร์คนหนึ่งที่ดูแล้วน่าจะมีกระดูกหน่อยนะน่าจะเก่งอะไรเงี้ยนะครับชื่อว่าทาคาโนะซึบาสะคนนี้แหละนะครับแล้วทีนี้นะก่อนที่เขาจะสู้กับซึบาสะเขาก็มาหาเรื่องพวกเด็กนักเรียนที่อยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้กันไปนะครับแล้วตอนที่หาเรื่องไปมันเป็นการแข่งขันและเดิมพันเบเบดด้วยซึ่งในการแข่งขันเดิมพันเบเบดตอนนี้นะครับเพื่อนๆที่โรงเรียนก็คือพ่ายแพ้เสียเบเบดให้กับไอ้คุเรคุเรโอะเนี่ยไปกันแบบเต็มที่เลยนะครับแล้วพอเป็นประเด็นนี้ปุ๊บเนี่ยซึบาสะก็เจ็บปวดไงที่เพื่อนๆของเขาต้องมาเจออะไรแบบนี้แต่ทีนี้นะครับด้วยความที่ว่าไอ้คนนี้มันดูแล้วเก่งไงซึบาสะเองก็จะมีมุมหวั่นๆของเขานะครับที่แบบว่าเฮ้ยจะต่อสู้แล้วก็ชิงเบเบดของเพื่อนกลับมาดีไหมซึ่งตอนแรกคุณแม่จะไม่ให้แข่งครับผมเพราะว่าอย่างเดิมนะมันว่าด้วยเรื่องของการที่ว่าถ้าแข่งขันเบเบดเนี่ยควรจะแข่งขันในลักษณะของมือโปรอันเนี้ยมันเป็นการแข่งนอกกฎนอกสนามมากเกินไปนะครับคุณแม่ก็เลยไม่ได้เห็นด้วยที่จะให้ลูกตัวเองมาแข่งขันกับคุเรโอะเขานะครับแล้วทีนี้คุเรโอะก็เลยเสนอนี่แหละว่าถ้าเกิดว่าชนะฉันจะคืนเบเบดของเพื่อนๆนายให้นะเอาไงซึ่งคุณแม่ยังไงก็ไม่ยอมครับผมคือเหตุผลตัดบทง่ายมากเลยครับบอกว่าเดี๋ยวซึบาสะคุงเนี่ยเขาจะมีเรียนเบเบดออนไลน์กับคุณครูผู้สอนที่เป็นนักแข่งมือโปรนะคะก็พากันออกไปจากสถานที่แห่งนั้นครับผมแล้วอยู่ๆคุณครูก็เหมือนติดธุระขอ cancel คลาสออนไลน์วันนี้นะแล้วทีนี้ซึบาสะพอได้จังหวะปุ๊บเขาก็เลยกลับไปหาคุเรโอะต่อสู้กันจนสามารถเอาชนะแล้วก็ได้เบเบดคืนเพื่อนพ้องมาครับซึ่งแน่นอนว่าตอนแข่งกับคุเรโอะตอนนั้นนะครับมันเป็นการแข่งขันเดิมพันเบเบดด้วยซึ่งคุเรโอะเขาจะมอบเบเบดให้กับซึบาสะตามกฎนะครับและทีนี้ซึบาสะเองเนี่ยเขาก็จะแบบว่าไม่เอาเพราะว่าเขาเห็นว่าเบเบดเนี่ยเป็นของสำคัญของนายนะก็ต่อสู้เพื่อเอาเบเบดคืนให้กับเพื่อนๆก็แค่นั้นละกันบอกไปอย่างนี้เนาะแล้วคุณแม่เองเนี่ย ที่จริงแล้วเนี่ยคุณแม่ก็เป็นคนดีนะครับแต่ว่ามุมยัดเยียดลูกว่าให้ลูกไปแข่งขันมือโปรอันเนี้ยจะโหดคือที่บอกว่าคุณแม่ดีก็คือว่าเขาจะเห็นความอ่อนโยนในตัวลูกชายนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าฟังลูกบ้างว่าลูกอยากทำอะไรแน่อย่างเงี้ยมันก็จะดีหน่อยใช่ไหมและทีนี้เบิร์ดที่ก็อยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้นด้วยนะครับเขาก็จะรู้แล้วว่าคุณแม่เนี่ยดูเป็นคนที่แบบว่าบีบบังคับลูกนะ ดูแบบว่าเฮ้ยทำไมลูกไม่เต็มใจคือจะโทษแม่คนเดียวก็ไม่ได้คือซึบาสะเองก็โดนคุณแม่ทำแบบนี้มาจนเคยแล้วไงว่าเขาเนี่ยไม่ยอมพูดความรู้สึกที่มีต่อคุณแม่ซึ่งผมเชื่อว่าที่ผ่านมาน่าจะเคยพูดบ้างแต่ว่าคุณแม่เองก็จะแบบว่าเหมือนว่าตบๆเรื่องราวให้มันเข้าสู่การละเล่นนะครับที่ว่ามาแข่งขันเบเบดมือโปรเพื่อความฝันกันเถอะลูกนะก็จะประมาณนั้นนะครับแล้วเบิร์ดเองเนี่ยที่พยายามกระตุ้นตรงนี้ให้ซึบาสะได้พูดคุยความรู้สึกจริงๆกับคุณแม่ซิแล้วตอนนี้กลายเป็นว่าคุณแม่นะครับก็มาโมโหใส่เบิร์ดนะครับแบบพยายามมาเป่าหูอะไรลูกฉันเนี่ยนะซึ่งคำพูดที่แอบรุนแรงนิดนึงนะครับที่พูดต่อหน้าเบิร์ดเลยด้วยพูดต่อหน้าลูกชายของตัวเองเลยด้วยนะคือคำพูดที่ว่าเพื่อนที่ไร้มารยาทแบบนี้นะไม่ต้องไปคบเขาหรอกลูกเอ้ยอ่ะก็เป็นอย่างนั้นไปนะครับแล้วพอเบิร์ดเขาโดนอย่างนี้เสร็จปุ๊บก็เลยมีการขอท้าทายกันหน่อยนะครับว่าให้ซึบาสะมาแข่งกับฉันไหมล่ะถ้าแข่งปุ๊บเนี่ยเบิร์ดสามารถเอาชนะได้คุณแม่จะต้องฟังที่ซึบาสะเขาพูดไปว่าลูกอยากทำอะไรอะไรเงี้ยนะไม่บีบบังคับให้ลูกมาแข่งขันมือโปรซึ่งเบิร์ดเองก็มีมุมแรงนะครับเมื่อกี้ลืมบอกไปนะครับมีพูดกับคุณแม่ด้วยนะว่าถ้าเกิดว่าคุณแม่อยากให้ลูกเป็นมือโปรขนาดนั้นและมือโปรมันวิเศษวิโสขนาดนั้นเนี่ยคุณแม่เป็นมือโปรไปเองเลยไปนะครับเบิร์ดแม่งก็ร้ายนะซึ่งพอสุดท้ายแล้วนะครับก็จะมีประเด็นการแข่งขันตรงนี้เดิมพันที่ว่าถ้าเบิร์ดสามารถเอาชนะได้คุณแม่ต้องฟังซึบาสะแต่ถ้าซึบาสะชนะได้คุณแม่ขอว่าอย่ามายุ่งกับซึบาสะลูกของฉันอีกนะซึ่งตอนแรกที่แข่งไปนะครับเราจะได้เห็นว่ายกแรกปุ๊บซึบาสะยอมแพ้คือหมายความว่าพยายามอ่อนข้อให้สุดฤทธิ์สุดเดชเลยนะครับแล้วตอนนั้นเนี่ยต้องใช้คำว่าเป็นการจับเบเบดครั้งแรกของเบิร์ดนะแล้วเบิร์ดเองนะครับคือเอาชนะได้แบบเนี้ยเขาไม่ภูมิใจเลยนะเขาบอกว่าซึบาสะการต่อสู้ของนายกับฉันครั้งเนี้ยมันเป็นการต่อสู้เพื่อพิสูจน์ให้แม่นายเห็นไม่ใช่เหรอและฉันเองก็จะพิสูจน์ให้แม่นายเห็นเหมือนกันว่าแม่นายควรจะฟังนายบ้างเอาจริงมาได้เลยเพื่อให้การแข่งขันมันเป็นไปอย่างสมเหตุสมผลซึ่งตอนนั้นนะครับเบิร์ดเองก็ต่อสู้ยกที่2กับซึบาสะและสามารถเอาชนะซึบาสะได้คือตอนที่ซึบาสะแพ้รอบแรกคุณแม่มองออกนะว่าซึบาสะเขาจงใจยอมแพ้ให้มันพออยู่ในเงื่อนไขว่าเบิร์ดจะได้ไม่เลิกคบซึบาสะแต่ทีนี้พอมายก2ปุ๊บไม่รู้คุณแม่จะหาเหตุผลอะไรเพราะก็ตกใจอยู่เหมือนกันว่าทำไมคาซามิเบิร์ดคนนี้เขาถึงได้เก่งถึงขนาดเอาชนะลูกเราได้คือด้วยความที่ว่าคุณแม่ก็มั่นใจประมาณหนึ่งอะเนาะที่ว่าลูกชายเรียนมาเยอะเพราะฉะนั้นแล้วน่าจะเก่งพอประมาณเลยอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายพ่ายแพ้กับมือใหม่อย่างเบิร์ดก็เลยเป็นที่น่าทึ่งนะครับซึ่งตอนนี้ผมขอยืนยันนะครับว่าอันนี้เป็นการแข่งเบเบดครั้งแรกของเบิร์ดและเบิร์ดแม่งสามารถเอาชนะซึบาสะที่เรียนแข่งขันมือโปรมาได้ประมาณหนึ่งแล้วนะครับตรงนี้มันก็เลยเป็นประเด็นที่เบิร์ดสามารถเป็นเพื่อนกับซึบาสะต่อไปได้แต่การที่เป็นเพื่อนกันตรงนี้มันก็ดันอยู่ได้ไม่นานครับผมซึ่งที่มันอยู่ได้ไม่นานไม่ใช่ว่าคุณแม่จงเกลียดจงชังอะไรนะก็ออกเป็นแนวว่ายอมรับในตัวของเบิร์ดและที่ว่าเฮ้ยฝีมือเธอก็มีนะแต่ว่าขอ confirm กับลูกอีกครั้งหนึ่งว่าลูกชอบเบเบดหรือไม่ลูกบอกว่าลูกชอบเบเบดครับผมรักเบเบดมากๆเลยครับแม่ซึบาสะบอกอย่างนี้แต่มันมีประโยคนึงที่ผมอ่ะอยากเล่นเบเบดด้วยความสนุกมากกว่าไม่ได้อยากเล่นแล้วก็เอาชนะเอาเป็นเอาตายเป็นมือโปรตามที่คุณพ่อคุณแม่คาดหวังนะคือก็พูดตรงนี้ด้วยใจจริงไปแล้วนะครับแล้วพอแม่รู้แบบนี้ปุ๊บนะครับแน่นอนครับผมคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ต้องผิดหวังว่าลูกเนี่ยไม่สามารถทำตามที่ตัวเองคาดหวังได้ใช่ไหมครับแต่นี่ก็เป็นความยุติธรรมของซึบาสะแล้วว่าเขารักเบเบดแต่ไม่ได้ต้องการแข่งขันเบเบดในฐานะมือโปรขนาดนั้น พอตรงนี้คุณแม่ฟังเสร็จปุ๊บการล่ำลากับเบิร์ดก็มาถึงด้วยนะครับว่าคุณพ่อนะครับผมก็คือแบบว่าครอบครัวของซึบาสะเนี้ยเขามาอยู่ที่สถานที่แห่งนี้ได้ระยะหนึ่งแล้วแล้วงานของคุณพ่อก็เสร็จคุณพ่อต้องกลับเข้าเมืองหลวงแล้วนะครับก็เป็นการอำลาของเบิร์ดและก็ซึบาสะซึ่งตัวนี้มันก็กลายเป็นการจุดประกายให้กับเบิร์ดด้วยการที่ว่าซึบาสะเขามอบจดหมายบางอย่างให้กับเบิร์ดครับหลังจากนั้นเบิร์ดก็เริ่มศึกษาเบเบดมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มีการคุยกับเพื่อนรักเพื่อนสนิทของเขาอีก2คนก็คือซึรุกับซูซากิซึ่ง2คนนี้ก็เป็นเพื่อนของเบิร์ดนั่นแหละครับที่ไปโผล่ใน episode 1นะ ซึ่งอันนั้นนะครับก็เป็นการเดินทางของทั้ง3คนนี้แล้วมันก็จบลงตั้งแต่ episode 1นั่นแหละครับแล้วเบิร์ดก็ได้มาเป็นเพื่อนร่วมทีมของเอคุสึแล้วก็มัลติหลังจากนั้นอีกทีนึงซึ่งผมชอบมากว่าตอนที่เบิร์ดเขาเดินทางไปถึงตรงนั้นเนาะถ้าเรามองปูมหลังจากที่เห็นเรื่องราวของซึบาสะเนี่ยเขารักการเขียนการ์ตูนนะเขาจะเขียนการ์ตูนให้ทีมที่มีชื่อว่า Albatross Strikers เป็นตัวเอกในการที่จะไปต่อสู้นู่นนี่อะไรเงี้ยนะครับและทีนี้เบิร์ดเขาก็เลยเอา Albatross Strikers ตรงนี้นะครับมาตั้งเป็นชื่อทีมของพวกเขาซึ่งชื่อ Albatross Strikers ตรงนี้ก็มีอายุอยู่ราวๆอนิเมะตอนที่1เท่านั้นเองนะครับผมเพราะอย่างที่บอกว่าตอนนี้พวกเขาแข่งขันฝึกฝนกันมาอย่างยาวนานแล้วที่บ้านเกิดของเขากันนะครับแล้วก็พอมาถึง X City ปุ๊บนะครับผมซึรุกับซูซากิก็ถึงขั้นหงอไปเลยว่าแบบโลกของมือโปรมันอาจจะโหดร้ายกว่าที่เราคิดฉันรับไม่ไหวนะก็เหลือเพียงเบิร์ดที่ยังก้าวเดินต่อไปแล้วก็ไม่ใช่ชื่อทีม Albatross Strikers อีกแล้วครับซึ่งตัวนี้ต่อให้ซึบาสะรู้เรื่องเขาก็คงไม่โกรธเบิร์ดหรอกเนาะซึ่งคงเข้าใจแหละว่าเบิร์ดเองเขาก็ต้องมีหนทางของตัวเองหลังจากนี้ไปนะครับซึ่งหนทางหลังจากนั้นก็ถือว่าเดินทางมาไกลเหมือนกันนะถ้านับ episode แล้วก็60กว่าตอนแล้วใช่ไหมครับที่เบิร์ดเขาก็อยู่ในเส้นทางของมือโปรแล้วก็มีความพ่ายแพ้ให้เราเห็นนับไม่ถ้วนนะครับแต่ว่าเบิร์ดเองก็ยังยืนหยัดที่จะก้าวแข่งขันต่อไปซึ่งตัวนี้มันก็เป็นที่ฉงนกับทั้งเทนกะแล้วก็อย่างคุณเมเดนผมว่าก็ยังแบบมีมุมสงสัยด้วยแหละว่าทำไมเบิร์ดเนี่ยนะเก่งเรื่องอื่นๆมากๆเนาะคือแบบอย่างเรื่องซูชิอย่างเงี้ยคุณเมเดนยังชื่นชมเลยนะครับว่าคุณไทโชนี่ถึงกับตั้งว่าจะเป็นผู้สืบทอดร้านโคมาบะซูชิแล้วนะซึ่งเบิร์ดเองปั้นซูชิแบบขั้นเทพอะไรเงี้ยนะคือเรื่องเกมเบิร์ดก็เก่งใช่ไหมเรื่องบอลก็เก่งเรื่องปั้นซูชิก็สุดยอดอย่างเงี้ยนะครับคือความสามารถด้านอื่นสุดยอดเลยเนาะแต่ว่าเบิร์ดเองเขาก็เหมือนกับว่าต้องการอยากพิสูจน์ฝีมือพิสูจน์การเติบโตของเขาในวงการเบเบดมากกว่านะครับแล้วก็ไอความสามารถตรงนี้ที่เขาอยากพัฒนามันก็คงมีอิทธิพลมาจากตอนที่ได้รู้จักซึบาสะนั่นแหละครับว่าเว้ยถ้าเราฝึกฝนพัฒนาฝีมือเบเบดของเราไปมากกว่านี้ความเป็นไปได้ที่ไร้ขีดจำกัดของเรามันก็จะเปิดแบบนี้แบบนี้นะก็เป็นจุดมุ่งหมายของเบิร์ดที่ได้รับมาจากตัวละครที่มีชื่อว่าทาคาโนะซึบาสะครับซึ่งก็หมดไปนะครับผมสำหรับเรื่องราวของทาคาโนะซึบาสะเท่าที่ผมอ่านข้อมูลของตัวละครตัวนี้อยู่นะก็จะมีข้อมูลที่ระบุไว้อย่างหนึ่งนะครับว่าตัวทาคาโนะซึบาสะเป็นตัวละครอนิเมะ original ครับผมคือเผื่อใครไม่รู้นะครับผมเองก็เพิ่งรู้มาระยะหนึ่งนะครับที่ว่า Beyblade X เนี่ยมันก็มีเป็นภาคมังงะด้วยซึ่งภาคมังงะเนี่ย story เชิงลึกเป็นอะไรยังไงอันนี้ผมยังไม่ได้ไปอ่านนะแต่ว่าก็พอรู้ว่ามันมีจุดต่างบ้างนะครับแล้วก็เบเบที่ตัวละครใช้มีความแตกต่างกันบ้างและสิ่งหนึ่งที่เรามักจะได้เห็นในส่วนของการที่ว่าเนื้อเรื่องต้นฉบับเป็นมังงะนะแล้วก็พอมาเอาทำเป็นอนิเมะปุ๊บแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนนู่นปรับเปลี่ยนนี่ใช่ไหมซึ่งตัวละครอนิเมะ original ถือเป็นกลไกหนึ่งครับผมในการผลักดันอนิเมะให้มันไปในเนื้อเรื่องอีกสไตล์หนึ่งนะครับแล้วตัวละครนี้ที่ยังไม่ได้มีในมังงะอันนี้ก็ถือว่า มาเป็นการขยายจุดเริ่มต้นของเบิร์ดได้เป็นอย่างดีนะครับว่าทำไมเขาถึงมาเริ่มเล่นเบย์เบลดได้แบบนี้นี่เองครับท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับผมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้ชื่นชอบในความน่ารักความใส่ซื่ออะไรยังไงของเขาไหมหรือชื่นชอบประเด็นอะไรที่เขามาสนิทกับเบิร์ดนู่นนี่ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ